สีมงคลคนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสี แล้วคุณเองก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาแค่ทุกๆสี หรือเอาแค่บางสีมาจับคู่ค้าเคล้าผสมผสานกัน ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ มาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ สีแรกก็คือ สีชมพู หวานแหววมาเลยนะฮะ สีชมพูนะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ โอ้โห ชมพูฟ้าสุดยอด และสีน้ำตาลนะครับ อ่า ชมพู ฟ้า น้ำตาล สีชมพู สีฟ้า และสีน้ำตาลนะครับ ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ